เดี๋ยวคุยทฤษฎีตรงนี้ก่อนเนาะ การแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มนะฮะ การแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มเนี่ย ดูชื่อก็น่าจะเดาได้ว่ามันน่าจะเป็นสถิติบวกกับ ความน่าจะเป็นนะความน่าจะเป็นก็มีเหตุการณ์ส่วน sample space ถูกปะถูกปะ นะสถิติก็จะมีค่าทางสถิติต่างๆงั้นเรามาดูกัน คืออะไร คือการแจกแจงค่าของตัวแปรสุ่มที่เป็นไปได้ทั้งหมดฮะ พร้อมทั้งความน่าจะเป็นที่จะเกิดค่านั้นๆครับ ซึ่งการแจกแจงนั้นเนี่ยอยู่ในรูปของตารางกราฟสูตรหรือฟังก์ชันก็ได้นะ ข้อแรก การแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่อง การแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มแบบที่มันไม่ต่อเนื่องเนี่ยคือ กฎหรือวิธีการที่กำหนด ความน่าจะเป็น ให้แก่ค่าตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง โดยการหา ค่าความน่าจะเป็นของจุดตัวอย่างต่างๆที่อยู่ใน sample space นะฮะ ที่มีค่าเดียวกันกับตัวแปรสุ่มนั้น แล้วก็ยังงงๆหน่อยเนาะเรามาดูตัวอย่างเลยนะฮะ เขาบอกว่าโยนเหรียญ3อัน1ครั้ง ให้ x แทนจำนวนเหรียญที่ขึ้นหน้าก้อยครับ ให้ x แทนจำนวนเหรียญที่ขึ้นหน้าก้อยนะฮะ เหตุการณ์ในการโยนเหรียญ3อัน1ครั้งเนี่ยเป็นได้หลายแบบ เป็นได้หลายแบบก็คือหัวหมดเลยหัวหมดหัวหัวหัว หรือก้อยหมดเลยก้อยก้อยก้อยนะก้อยหมดเลยก้อยก้อยก้อยนะครับ หรือขึ้นมาเป็นก้อยหัวหัวหัวก้อยหัวหัวหัวก้อยอันนี้คือมีก้อย1ตัวนะ หรือก้อยก้อยหัวหัวก้อยก้อยก้อยหัวก้อยอันนี้มีก้อย2ตัวนะครับ นะ ทีนี้ จะเห็นว่า ค่าที่เป็นไปได้ของ x และความน่าจะเป็น ที่ x เนี่ยมีค่าต่างๆเนี่ยเรียกว่าการแจกแจงความน่าจะเป็นตัวแปรสุ่ม x หมายความว่าไงก็คือ px เนี่ย x เท่ากับ x เนี่ย1/8ไม่มีเลยใช่ป่ะ เนี่ยเหตุการณ์นี้1ใน8ก็เรานับก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8มี8แบบนี่คือ sample space ถูกไหม sample space มี8แบบ นะครับ เหตุการณ์ที่จะได้หัวหมดเลยก็คือไม่ขึ้นหน้าก้อยก้อยเป็น0นะครับ มี8แบบก็คือ1/8 แบบที่ ขึ้นหน้าก้อย1อันแบบที่ขึ้นหน้าก้อย1อันนะครับ มี3แบบ ก้อยหัวหัวหัวก้อยหัวหัวหัวก้อยนี้ มี3แบบ
อืม
หารทั้งหมดก็คือหาร sample space มี8แบบ3/8นะครับ แบบที่ ขึ้นหน้าก้อย2 2 2ก้อยก้อยก้อยหัวหัวก้อยก้อยก้อยหัวก้อยอย่างนี้ ก็คือ3/8แล้วก็แบบที่ขึ้นก้อยหมดเลย นะขึ้นก้อยหมดเลยก็คือ1/8นะ หรือพูดง่ายๆก็คือพยายามแจกแจงหน้าก้อยอ่ะนะครับ พยายามแจกแจงหน้าก้อยเนี่ย ให้ออกมาเป็น
ตอนนี้
เห็นละมี2 ไฟล์
เวลาที่เขาไม่แต่ว่าเป็น ที่ โอเค
ได้ ก็คือการพยายามแจกแจงหน้าก้อยเนี่ยให้ออกมา เป็นแบบไม่มีก้อยเลยมีก้อย1ตัวมีก้อย2ตัวมีก้อย3ตัวแล้วสูงสุดละที่3ตัวถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเป็น1/8 3/8 3/8 1/8ซึ่งถ้าเราเอาความน่าจะเป็นทั้งหมดมาบวกกันจะต้องได้1เสมอนะตรงเนี้ยต้องได้1เสมอ เห็นไหม จบ เพราะนั้นอันนี้น่าจะเป็นเรื่องนี้แหละนะน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละ